นี่ดอกมะลิหน้าศาลพระภูมิ หอม แต่เราจะแกล้งแม่กันนะครับ เดี๋ยวจะเล่นกับไอ้ทองดำ ไอ้ทองดำตัวเหม็นมาก เดี๋ยวแกล้งแม่ เดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะแกล้งแม่ยังไง โอเค ทองดำ นี่ <laughs> ซ่านักใช่ไหม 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 กระพุ้ง กระพุ้ง อีตุด แม่ ทิม เมื่อกี้ทิมไปเจอดอกไม้หน้าศาลพระภูมิแม่
เหรอ ดอกอะไร
หอม ไม่รู้ว่าแม่ปลูกไว้ดอกมะลิอะ
เออ เฮ้ย ดอกพุด พุด พุด
เนี่ยหอมติดมือทิมเลย แม่ลองดมดิ อีตุด ดมดิ ลองดูดิ
เหรอ จริงเหรอ
จะแกล้งแม่กันนะครับ อีตุด ดู ทองดำ กินมือ ดู ใช่เปล่า ไม่ต้องซึมเลย ใช่ไหม
อาบน้ำเลย
ดู